เรากำลังเตรียมถ่ายทอดสด
เออแมวมันนี่มั้ง ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างไหมเอ่ย
<laughs> วุ่น
เอ้าเราเปลี่ยนปากแบบนี้ไม่ได้ปะ
ไม่เล่นโป้จัง
ไม่ได้มันใจแต่ไหนวะ ตรงขนาดนั้นเลยวะ
ได้เพิ่มเน็ตจริงไงเรา
ฮะ
ว่าได้เพิ่มเน็ตจริง
ไม่ใจไฟมั้ย
อืม
โอ้ นี่คนมั้ยคนนี้เหรอ
หลบช่องเลยน้องตัวมาหลบช่องเลยสวัสดีรอบสองค่ะ
ได้ไหมต่อยได้ไหมต่อย
หลบช่องเลยน้องตัวมาหลบช่องเลยสวัสดีรอบสองค่ะ
ไม่ ได้ไหมต่อยได้ไหมต่อย
บอกว่าเสื้อมาปูโรแล้วเจ้า
เนี่ย
รอหน้าลุงนั่งลุง ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
ไปเที่ยงนี้ไป เที่ยง สวัสดีครับ ลองดูนะต่อยนะเดี๋ยวพี่ลองดูก่อน เฮ้ย เอ๊ะเขียวตัวเนี้ยบอกว่าไม่เพื่อนรู้ไหม ไม่เพื่อจมก็อยู่อ่ะ
เดี๋ยวมันรอง
มันโน่อ่ะ
อืม
แล้วมันจำตัวได้เพื่อ
ไม่รู้ นี่น้องนุ่งมาแล้วน้องตุ๊กมาแล้ว
สวัสดีจ้าน้องทุก ลองดูนะครับลองดูว่ามันเป็นประมาณไหนยังไง นี่
เออต่อยว่าไปจงกาแฟแป๊บวะ <laughs> ต่อยไปจงกาแฟโร
ตัวจงกาแฟจงกาแฟพี่ไอ้เผื่อพี่ด้วยนะ
เออ
สองแก้วเลยนะจ๊ะ เพจบอกแต่จะได้ยิน
น้อง น้องตุ๊กบอกว่าสู้ๆเลิฟรี
ได้ครับ
ให้หัวใจพลังบวกมาส่งช่องหลวง ว่าจ้าลองลองลองจ้าวะ
ครับผม เดี๋ยว อุ้ย
ต่อยว่าขึ้นไม่บอกเลยนะวะ
ก็ลองดูบังเอิญว่าปาไปเหยียดไปข้างนอกบ้านทีนี้ว่า ก็ลอง test ดู
กาแฟจ้ากาแฟ
ข้างนอกเนี่ยมัน Wi-Fi เนี่ยมันไอเน็ต เดือนละพันเลยนะมันก็ยังไม่ใช้ไม่ได้อยู่
เอาหนุ่มบ่าวอีนางมาเลยเนาะ
มัน บ่าวอีนางด้วยเหรอ
เออบ่าวอีนางมาเลยสวัสดีครับมาเลยเนาะ
สวัสดีครับ ยังทำไม่ค่อยถูกนะยังไงข้อเดียว ต้องขอไปด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาอันนี้ก็เลิฟลี่นะก็ มีอินอ่างแล้วก็มีน้องต่อยมีใคร
อีโนไม่มีฟ้าป่ะ
ไม่ได้ใส่ภาพเมื่อกี้ไม่เป็นไรเดี๋ยว จริงๆแล้วไม่ได้แก่นะต่อยนะแต่ว่าไม่รู้เป็นไรมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้โหน้องตัวมันกำลังจะขึ้นว่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยไม่เป็นไรพี่กำลังพี่ test ดูแค่ test ดู
บ่าวอีนาง สวัสดีครับ
ตายแล้วมองไม่เห็นเลย
พี่โนได้ยินมาโอ้กัน
ได้ยินเลย มีใครเข้ามาบ้าง